สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจี๊ยบพยากรณ์789 นะคะ วันนี้คลิป random นะคะ ในหัวข้อนะคะ เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณไหมนะคะ คุณต้องมีคนในใจก่อนนะ มาดูพลังงานกันนะคะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบหยิบมาทั้งหมด 10 ใบก่อนนะคะ 10 ใบก่อน 1 2 3 นะคะ 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 10 ใบละนะ มาดูกันนะคะว่าเขาชอบคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรียงไพ่ก่อน 10 ใบนะคะ 10 ใบ คนที่คุณคิดถึงนะคะ นึกถึงอยู่ในใจตอนนี้นะคะ เขามีใจให้คุณไหม เขามีใจให้คุณไหมนะ เรียงไพ่ก่อนเนาะ เรียงไพ่ก่อนนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะ คนของคุณนะคะ 6 และ 7 นะ 8 นะ 9 อ่ะ จบด้วยใบที่ 10 นะคะ เดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย เห็นหน้าไพ่อยู่ไหม เห็นนะคะ เอาตรงนี้นะ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ คนที่คุณถามถึงนะ ที่อยู่ในใจคุณนะคะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม แน่นอนค่ะ แอบชอบนะคะ แอบส่อง แอบมองนะคะ คุณทางโซเชียล ทางออนไลน์ได้ แต่ไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ คุณวางตัวดีนะ เนี่ย ดูดีนะคะ ดูดี ดูสวย ดูแพงนะคะ แล้วก็เขาแอบคิดนะว่าคุณมีคนของตัวเองอยู่หรือเปล่าเนี่ย เห็นนิ่งๆ เงียบๆ ไม่พูด ไม่สนทนานะคะ แอบส่องนะคะ มีแอบส่อง แอบมองเรานะคะ แอบสงสัยเราอีกนะ ว่าเรามีคนคุยหรือเปล่านะคะ มีคนของตัวเองไหมนะคะ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะบุคลิกเขาค่อนข้างนิ่งๆ เงียบๆนะคะ เป็นขาลุยไหมเนี่ย มีโอกาสเป็นคนธาตุลมได้นะ คนธาตุลมก็จะมีราศีเมถุนตุลนะคะ แล้วก็กุมนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีนี้นะ ราศีเมถุนนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีกุมได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนธาตุลมได้นะ ธาตุลมนี่คือคนเกิดวันอังคาร วันพุธกลางคืนได้นะ เขามองคุณดีนะ เขามองว่าคุณสวยดูดีนะคะ ดูสวยดูดีนะคะ วางตัวดีนะ ฐานะการงานการเงินดีนะ แต่ว่าเขามองว่าคุณค่อนข้างไม่ค่อยเปิดใจ นิ่งๆ เงียบๆนะคะ เขาจะเข้าหาก็ไม่กล้านะ เนี่ย เหมือนลังเลอยู่นะคะ มีสองจิตสองใจ เอ๊ะ คุณโสดไหม เขาเข้าหาได้ไหม ทำไมวางตัวดีถูกใจค่ะนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างชอบคุณนะคะ แต่ลังเลสงสัยว่าคุณมีคนคุยของตัวเองไหม นะคะ เนี่ยไม่กล้าเข้าหาได้แต่แอบส่องแอบมองนะคะ อยากเปิดเผยความในใจกับคุณนะ แต่ไม่กล้านะคะ ถ้าหันไปช่วงไหน เอ๊ะ คนนี้แอบมองเราไหมนะคะ มีใจหรือเปล่า ชัดเจนค่ะ คนคนนี้นะคะ มีใจให้คุณแน่นอน เขาชอบคุณนะคะ แต่ไม่กล้าเข้าหานะ เพราะเราวางตัวดี ดูดีนะ ก็ประมาณนี้นะ